สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนแห่งโอกาสใหญ่มาถึงแล้วนะคะ หาทรัพย์สร้างฐานะค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะสำหรับชาวกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นั้นค่ะ ต้องบอกกับชาวกรกฎแบบนี้ก่อนเลยว่านะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายปลายปี 66 นะคะ เป็นต้นมาเลยค่ะ ดาวพระราหู เป็นดาวมรณะได้ย้ายออกจากเรือนการงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ จะส่งผลให้อุปสรรคปัญหา หรือความติดขัดต่างๆ นานาที่เคยมีที่เคยเป็นอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานหรือกิจกรรมต่างๆ ภาระหน้าที่ต่างๆ ที่มันหดหายไปนั่นนะคะ อีกทั้งนะคะ ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนสุภาก็ยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการงานค่ะทำให้โอกาสช่องทางหรือลู่ทางต่างๆค่ะ เปิดกว้างสว่างไสวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ หลายคนนะคะ ก่อนหน้านี้การงานมีความติดติดขัดขัดมานานแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะดำเนินการเดินหน้าต่อไปได้แล้วค่ะ หลายคนนะคะ ได้เริ่มงานต่อก่องานใหม่ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ก็มีการลงทุนนั่นนี่นั่นขึ้นมานะคะ มีการใช้จ่ายไปกับเรื่องต่างๆ ที่เป็นอยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ ก็เป็นการต่อยอดเป็นการลงทุนต่อไปนะคะ หรือว่าหล่อเลี้ยงให้ระบบนั้นนะคะ มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ มีการซื้อของใหม่ๆเข้าบ้าน หรือมีการรีโนเวทที่พักที่อยู่ที่อาศัยใหม่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าจ่ายไปกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั่นแหละค่ะ หรือว่าจ่ายไปกับบริวารลูกน้องลูกจ้าง ตลอดรวมไปถึงบุตรหลานบริวารเองก็มีรายจ่ายด้วยเช่นกันค่ะ อาจจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเขานั่นเองนะคะ ข้อดีของมันก็คือนะคะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะมากแต่ว่างานนะคะก็เดินหน้านั่นเองค่ะ หรือยังมีหนทางนะคะ สร้างรายรับรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงระบบได้ไปต่อได้อยู่เรื่อยๆอยู่นั่นเองนะคะ จนเข้ามาถึงนะคะ เดือนมกราคมต้นปี 67 นะคะ ดาวนะคะจะไปกระจุกชุมนุมกันอยู่ในเรือนอริค่ะ ดาวการเงินเองก็ไปเล็งชะตาอยู่ในเรือนของคู่หุ้นส่วนปัตตานีค่ะ พวกความเครียด ความกดดัน พวกปัญหาต่างๆ นานานะคะ ก็เริ่มที่จะมีเข้ามาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มีงานเยอะๆ หรือว่ารับงานเข้ามามากแล้วก็ทำไม่ทันเองก็มีนะคะ หรือจะเป็นปัญหาของลูกหลานบริวาร หรือคนที่คอยช่วยเหลือคุณนั่นแหละค่ะ เกิดงอแงทำตัวมีปัญหาพึ่งพาไม่ได้ หรือว่าพึ่งพาได้ยากก็ตามค่ะ หรือเป็นปัญหาของรายจ่ายนะคะ ที่ตัวคุณเองนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีเงินหมุนเข้ามาทันนะคะ แต่สุดท้ายมันก็เหมือนกับว่าเป็นห่วงโซ่นะคะ ที่หากมีข้อใดข้อหนึ่งมันติดขัดแล้วนะคะ ข้อที่เหลือๆตามๆมาก็เกิดปัญหาเป็นโดมิโนกันตามมาเลยทีเดียวนะคะล้มกันไปหมดนั่นแหละค่ะคนที่นัดจะจ่ายก็เป็นปัญหาค่ะปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาค่ะส่วนคนตามนะคะก็ตามยิกๆอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นน่าระทึกใจอยู่พอสมควรกับเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ แต่เอาละค่ะพอเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะทั้งดาวการงานดาวลาภผลนี้นะคะจะพากันทยอยเดินออกจากเรือนอริค่ะนั่นก็แปลว่าปัญหาจะผ่านพ้นไปด้วยเหมือนกันนะคะโดยที่ดาวพระอังคารดาวการงานนะคะจะย้ายออกไปก่อนค่ะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนค่ะประมาณวันที่5กุมภาพันธ์นะคะแล้วพอมากลางๆเดือนค่ะวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์นี้นะคะดาวลาภก็จะย้ายตามกันไปค่ะจะบอกว่านะคะ ชาวกรกฎอะ ในเรื่องของการงานภาระหน้าที่การงานนะคะหรืออะไรก็ตามค่ะที่เคยติดขัดตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาที่เคยติดขัดอยู่นะคะก็จะมีความสำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้โอกาสค่ะโดยเฉพาะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่คอยส่งเสริมคุณนะคะในเรื่องของการงานนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาหรือว่ายื่นโอกาสดีๆมีเข้ามาให้ตลอดนั่นแหละค่ะเป็นคนอาจจะออกผิวขาวๆหน่อยนะคะรูปร่างท้วมๆนั่นแหละค่ะหรือมีผู้ชายก็มีเช่นกันนะคะเป็นคนใกล้ชิดคุณใกล้ตัวคุณนะคะอยู่ข้างๆกายคุณนั่นแหละค่ะก็มองว่านะคะเขาจะเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นคุณให้กับคุณในเดือนนี้อยู่ค่ะก็เป็นว่านะคะได้โชคจากผู้อุปถัมภ์เข้ามาดีอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะถึงแม้ว่าปัญหาหรือภาระมันอาจจะยังไม่หมดไปซะทีเดียวนะคะแต่ว่าพวกปัญหาสำคัญก็ถูกแก้ไขไปบางเบาลงไปบ้างแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่ากุมภาพันธ์นี้นะคะจะหายใจหายคอโล่งสะดวกมากขึ้นบ้างแล้วมากกว่าช่วงเดือนมกราคมนะคะหรือมีการขยับขยายตัวได้มากขึ้นในเรื่องต่างๆแล้วก็ตามค่ะแต่ว่าปัญหาที่เป็นตัวแปรเป็นตัวหลักๆนะคะตัวจริงๆกับยังไม่จบลงนะคะอาจจะยังต้องใช้เวลาค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้ไขปัญหาค่อยๆปรับปรุงกันไปออกไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะต้องค่อยๆบริหารจัดการกันไปก่อนนะคะเพราะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินที่จะเดินตกไปเรือนมรณะนะคะแถมไปเป็นป่าด้วยอีกค่ะไม่ค่อยมีแสงสว่างมากหรอกนะคะก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะคะก็ดูแล้วล่ะค่ะว่ามันผ่านไปได้อย่างแน่นอนล่ะค่ะ คุณไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะว่ามีตัวช่วยหรือว่าทางรอดมีทางออกมีทางรอดของคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่าอาจจะยังตรึงมืออยู่บ้างในเดือนนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ และอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่อาจจะต้องบอกกันไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ นั่นก็คือความน้อยอกน้อยใจ ความนอยๆของคุณในใจนั่นแหละค่ะ หรือว่าความงอนๆที่มีกับคนข้างๆกายนี่แหละค่ะ ความไม่ได้ดั่งใจจากคนรัก หรือคนรอบตัวก็ตามค่ะ ไม่เป็นไปตามหวังค่ะ เพราะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจนั่นเองค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์นะคะ เล็งชะตากลายเป็นพินทุบาทค่ะ แล้วนะคะ ดาวพระอังคารก็มาส่งเสริมเป็นดาวคาดด้วยค่ะ เดือนนี้พยายามอย่าเหวี่ยงอย่าวีนแตกนะคะ พยายามอย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ผลเสียตามมาทั้งนั้นเลยค่ะ ครูท่านบอกอยู่ว่านะคะ เมื่อดาวพระศุกร์มาเป็น7ต่อดวงชะตา อาจารย์เจ้านะคะ ก็ว่าร้อนนิรันดรนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ ชาวกรกฎ ยุบหนอพองหนอไว้ค่ะ ใจเย็นๆหนอนะคะ ชาวกรกฎคะ ได้ผ่านมกรามาได้แล้ว ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ รอดแล้วนะคะ พ้นผ่านมาแล้วค่ะ พ้นมาแล้วนะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปค่ะ อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ ก็พยายามประคับประคอง รักษาสถานการณ์เดิมกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงเวลามันนะคะ ก็จะมีทางออกทางแก้ทางลงไปเองนั่นแหละค่ะ เรามาดูที่การงานเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะคะ คือในส่วนของการงานนั้นค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ ดาวพระอังคารก็เป็นดาวการงาน ย้ายเข้ามาเล็งดวงชะตาค่ะ เข้ามาอยู่ในคู่มิตรกับดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวโชคลาภค่ะ เป็นคู่แห่งการหาทรัพย์สร้างฐานะนะคะ เพราะดาวพระอังคารก็คือดาวการงาน ส่วนดาวพระศุกร์ก็คือดาวโชคลาภค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะในส่วนของการงานนั้นมันอาจมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายนั่นแหละค่ะ เพราะดาวการงานเข้ามาเป็นมหาอุดค่ะ คือมีความสูงส่งนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่หลังตรุษจีนกันมาแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ หลายคนนะคะจะมีความมุ่งมั่น มีความทุ่มเทและตั้งใจนะคะ ในสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือในสิ่งที่จะทำอยู่ก็ตามค่ะ อยากจะให้ผลงานผลลัพธ์นั้นออกมาดีนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ งานอาจจะเยอะบ้างในช่วงนี้หรือหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่จะต้องได้จัดการ ทำจนล้นมือไปหมดในช่วงนี้ละค่ะ หลายคนทำงานมากกว่า2ทาง3ทางขึ้นไปนะคะ ไหนจะมองหาโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกค่ะ เพื่อจะบริหารรายรับรายได้ให้มีมากขึ้นนะคะ คือชาวกรกฎเป็นคนทำงานเก่งค่ะ ทำงานเป็นวิสัยทัศน์กว้างไกล มองการไกลด้วยนะคะ มองอะไรนะคะ ก็มักจะเป็นโอกาสไปหมดนั่นแหละค่ะ ยิ่งตั้งแต่ช่วงปลายปี 66 มานะคะ เลยมาเข้าต้นปี 67 นะคะ พระราหูย้ายออกจากเรือนการงานค่ะ โอกาสเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เห็นอะไรเข้ามาก็อยากจะจับอยากจะทำไปหมดนั่นแหละค่ะ แต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นนะคะ อุปสรรคปัญหาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะค่ะเรื่องของคนสนับสนุนนั่นแหละค่ะ พอเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ การงานเดินหน้าต่อก่อเกิดงานใหม่ๆได้แล้วค่ะ กำลังใจเองก็มีเข้ามาเยอะแยะแล้วล่ะค่ะ เรื่องของคนสนับสนุนก็มีตามมาด้วยเช่นกันนะคะ และในเมื่อคุณขยัน คุณมุ่งมั่น คุณทุ่มเท ความสำเร็จมันมีอยู่แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่กลางๆเดือนเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสใหญ่เข้ามาแล้วล่ะค่ะ จากผู้หญิงที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ ที่ค่อนข้างจะมีอำนาจสูงกว่าคุณ มี power สูงกว่าคุณนั้นนะคะ เข้ามาให้การสนับสนุน เข้ามามอบโอกาสดีๆให้ค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้ก็มีอยู่นะคะ ก็คือความใจร้อนๆของตัวเองนั่นแหละค่ะ อย่างที่ได้บอกไปแนะนำไปนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 21-22 เป็นต้นไปนะคะ อย่าเร่ง อย่ารีบนะคะ หรือทำอะไรก็ตามค่ะที่ไม่รอบคอบค่ะ ต้องมองภาพรวม มองผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งค่ะ มองเป้าหมายเป็นหลักๆนะคะ ที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่านะคะ มีอารมณ์นี่แหละค่ะ อาจจะมีน้อยๆ มีน้อยอกน้อยใจกับคนรอบๆข้างอยู่ หรือว่าไม่ได้ดั่งใจเข้ามาอยู่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ คือก็เข้าใจละค่ะว่าบางทีมันก็เหนื่อยเนาะ บางทีมันก็ท้อนะคะ กับภาระกับปัญหาต่างๆถาโถมเหลือเกินนะคะ หลายคนต้องรับผิดชอบและแบกรับภาระหน้าที่นะคะ แบกรับปัญหาเหมือนกับเป็นเสาหลักของบ้านนั่นแหละค่ะ บางทีมันก็ต้องการกำลังใจบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ แต่กลับกันนะคะ คนในบ้านคนใกล้ตัวกลับมองผ่านค่ะ มองไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้นะคะ บางทีมันก็น่าน้อยใจนะนะคะ ก็มันเป็นช่วงนะคะ เป็นจังหวะเป็นเวลาของมันนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวผ่านเข้าสักมีนาคมเมษายนไปแล้ว มันก็จะหายไปเองค่ะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มันก็จะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ และมีความราบรื่นมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ดาวอังคารที่มาเล็งดวงชะตานี้ค่ะ ก็เป็นดาวคาดด้วย ในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ความใจร้อนจากความเผลอเลอนะคะ จากความซุ่มซ่ามในเรื่องของการทำกิจกรรมกิจการต่างๆก็ตามนะคะ จากการทำงานเองก็ตามค่ะ ก็มีอยู่นะคะ ต้องให้ระมัดระวังเอาไว้มากด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะ ในเรื่องของเอกสาร เรื่องของสัญญาที่มีเข้ามานี้ ต้องดูแลให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่านะคะ พอเลยสักวันที่ 14 กุมภาพันธ์ไปแล้วค่ะ มีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดสูงอยู่นะคะ หรือว่าเดินเรื่องตามเรื่องมันอาจจะยุ่งยากอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าคุณรอบคอบมากขึ้น ไม่เร่งไม่รีบมากเสียจนเกินไปค่ะ ยังไงยังไงความสำเร็จมันมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ จากความมุ่งมั่น ตามความพยายามของคุณอยู่นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามีดวงเรื่องของคนอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะคะ เรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ในเรื่องของการเงินการทองในเดือนนี้นั้นค่ะ ก็ให้บริหารการเงินให้ดีก็แล้วกันนะคะ พวกรายจ่ายอะไรก็ตามค่ะ ที่ต้องดูแลก็ดูแลให้ดีนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เองอาจจะมีรายจ่ายที่ค่ ท้อนๆกันมาเข้ามารวมตัวกันอยู่เยอะอยู่นะคะ หรือว่าสภาพคล่องโดยรวมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะตรึงมืออยู่นะคะคือชาวกรกฎนี้นะคะ มีความพยายามที่จะบริหารการเงินรายรับรายได้รายจ่ายนะคะ ดีมาตั้งแต่ตุลาคม 66 แล้วค่ะ เพราะว่าสภาพนะคะ มันดูตึงๆมืออยู่พอสมควรนะคะ หรือพอดีซะจนเกินไปนะคะ มาโดยตลอดนั่นแหละค่ะ แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีรายรับเข้ามามากก็จริงอยู่ค่ะ แต่เหตุที่ต้องจ่ายต้องซื้อนะคะ ต้องมีออกไปอยู่แล้วล่ะค่ะก็ไม่ได้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ เผื่อเก็บหรือเอาเป็นกองทุนเอาไว้เลยนะคะ ยกเว้นแต่ว่าจะเก็บสะสมมาอยู่ในรูปแบบของทรัพย์สิน หรือเป็นสิ่งของแทนนั่นเองนะคะ และสภาพคล่องนะคะ ก็ลากยาวกันมาจนถึงกุมภาพันธ์นี้ละค่ะ บางอย่างก็อาจจะผ่อนผันกันมานาน มายาวนานแล้วนะคะ อาจจะมารวมตัวกันในเดือนนี้นะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ ก็อาจจะเอายอดประจำปีนะคะ หรือว่าอาจจะมียอดใหญ่จ่ายทีเดียวนะคะ มารวมจ่ายเป็นกระจุกกระจุกค่ะ จ่ายอยู่ในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีเข้ามาค่ะ นี่นะคะยังไม่รวมถึงรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาอีกด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของสภาพคล่องให้เกิดความตรึงมือขึ้นมาได้ในเดือนนี้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ เซฟตัวเองให้ดีนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ เพราะรายจ่ายเยอะเหลือเกินนะคะ จะซื้อจะใช้จะจ่ายอะไรก็ตามค่ะ เผื่อเอาไว้บ้างในเรื่องของ อะไรที่ยังไม่สำคัญก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆให้เว้นไปก่อนนะคะ จะเป็นการดีที่สุดในเดือนนี้ค่ะ พวกเอกสาร ทางการเงินนะคะ ก็ดูให้ดีก็แล้วกันค่ะ ตรวจสอบให้ละเอียดรอบคอบให้มากนะคะ โดยเฉพาะหลังกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ และการช่วยเหลือของคนอื่นๆนี้นะคะ หรือการได้ให้ไปหยิบยืมเงินเขา หรือว่าเอาเงินเราไปให้เขานี้ งดได้ให้งดไปก่อนนะคะ เดือนนี้ค่ะ การร่วมหุ้นการลงทุนต่างๆ อะไรก็ตามนะคะ ที่มีหุ้นส่วนชะลอได้ก็ให้ชะลอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสักเดือนมีนาคมก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ หรือว่านะคะ เรื่องความติดๆขัดๆนั่นแหละค่ะ แล้วพอเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีดีแบบสุดๆไปเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ใครมีโปรเจกต์หรือว่ามีแผนทำอะไรนะคะ ให้พยายามไปแผนทำในเดือนเมษายนนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยมากนะคะ แต่ถ้าเป็นรายจ่ายทั่วไปค่ะ รายจ่ายพื้นฐานในชีวิตนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ ตัวคุณเองนะคะ หาทางออกได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามีแหล่งเงินทำเงินทำทองเงินใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอยู่นะคะ เพื่อที่จะควบคุมกับรายจ่ายได้อยู่ค่ะ หรือบริหารจัดการไปได้อยู่นะคะ ถือว่าไปได้เป็นอย่างดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเลยซักนะคะ ประมาณวันที่ 22-23 สภาพคล่องก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แล้วพอเข้าเดือนมีนาคมไปแล้วนะคะ ก็จะรอดแล้วล่ะค่ะ สู้ๆนะคะ ชาวกรกฎอดทนหน่อยนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนในเรื่องประเด็นความรักความใคร่นั้นค่ะ ภาพโดยรวมนะคะ ดาวปัตตานีไปอยู่ที่เรือนมรณะค่ะ แล้วดาวมรณะโยกไปอยู่ที่เรือนสุภาค่ะ ส่วนดาวสุภาไปอยู่ที่เรือนการงานนะคะ แล้วดาวการงานก็วนกลับมาอยู่ในเรือนปัตตานีค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรัก ความรักคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งเบาทุเราเบาบางเคราะห์ให้กับดวงชะตาได้ดีอยู่นะคะ คือสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้อยู่ค่ะ หลายคู่นะคะอาจจะต้องห่างไกลกัน เพราะว่าด้วยเรื่องของงานค่ะ หรือบางคู่อาจจะจำใจห่างหายกันค่ะ ห่างไกลกันก็เพราะว่าเรื่องของการหาเงินหาทอง รายรับรายได้ช่วยกันทำให้ห่างไกลกันนั่นเองนะคะ หรือบางคู่ค่ะจู่ๆนะคะ คู่ก็เจ็บป่วยขึ้นมาได้ง่ายๆอยู่นะคะ ก็เพราะว่าเขานะคะแบ่งเบาเคราะห์กรรมของคุณไปด้วยค่ะ จะทำให้ดวงชะตาของคุณนะคะ จากหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะคะ หรือจากเบานั้นสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้เลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็คนละครึ่งแบ่งครึ่งๆกันไปนะคะเคราะห์กรรมนะคะ คู่ครองกับตัวคุณนะคะ เขาเรียกว่าคู่ทุกข์คู่ยากคู่เกื้อกูลกันนะคะ ในยามลำบากกันค่ะ ไม่ทิ้งห่างหายกันไปไหนเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ ครึ่งเดือนแรกพยายามเงียบๆปากเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าไปลื้อฟื้นนะคะ ประเด็นดราม่าเก่าๆ หรือคดีความเก่าๆ เอามาเปิดประเด็นใหม่อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวไฟมันจะลามทุ่งจากปัญหาเดิมก็มีอยู่แล้วปัญหาใหม่ก็จะมี แล้วก็ยังจะรื้อฟื้นปัญหาเก่ามาอีก ปัญหาจะเยอะเกินไปนะคะ ส่วนคนโสดนั้นนะคะ เดือนนี้มีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์นะคะ เข้ามาเล็งดวงชะตานี้นะคะ เสน่ห์แรงไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ เสน่ห์ไร้กาจเลยนะคะ ชาวกรกฎ อีกทั้งดาวปุตตะนะคะ ก็มาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระศุกร์เล็งชะตาร่วมด้วยอีกค่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อมีคนเข้าหาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ต้องเตือนชาวกรกฎเลยว่า ต้องให้ดูให้ดีก็แล้วกันค่ะ ว่าคนที่เขาเข้ามานี้นะคะ เขามีเจ้าของอยู่หรือเปล่านะ หรือเขาเพิ่งจะเลิกลากันไป แต่ถ่านไฟมันยังไม่ดับดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการนะคะ ได้ของร้อนๆมาครอบครองเข้าให้นะคะ ก็จะร้อนมือไปเสียเปล่าค่ะ ก็ต้องดูให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ เพราะมีเกณฑ์เป็นพินทุบาทของดาวพระศุกร์อยู่นะคะ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ชาวกรกฎค่ะ แล้วมาต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นนะคะ ก็ได้เตือนสติกันไปบ้างแล้วนะคะ ในตอนต้นคลิปค่ะ เรื่องความใจร้อนนะคะ ในเรื่องของความใจร้อนๆ ความเผลอเลอ ความเร่งรีบ จะเกิดข้อผิดพลาดนะคะ จากความใจร้อนส่งผลถึงความประมาทเลินเล่อต่างๆ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงาน จากการเดินทางด้วยนะคะ เพิ่มความระมัดระวังขึ้นมาหน่อยนะคะ จะคิดจะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นบ้างนะคะ ส่วนด้านของสุขภาพร่างกายนะคะ ดาวพระอังคารนะคะมาเล็งชะตาเป็นคาดด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีนัดกับคุณหมอผ่าตัดเจาะนะคะ หรือว่านัดกับโรงพยาบาลไว้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ถ้ามีนัดนะคะ ก็จะมีนัดแบบผ่าตัดเล็กๆผ่าตัดใหญ่ๆล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ อย่าคิดวิตกกังวลไปก่อนนะคะ เพราะว่าดาวเป็นมหาอุดอยู่นะคะ หายห่วงได้แล้วนะคะ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ นั่งนั่งนอนนอนเดินเดินทำงานวนๆไปค่ะ หลังคอบ่าไหล่นะคะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามเส้นเอ็นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเรื่องเครียดวิตกกังวลเพราะใจตัวเองเป็นสาเหตุหลักๆนี่แหละค่ะ สายมโนคิดไปเองนะคะ กับเหตุที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะปลงลงปล่อยวางบ้างนะคะ เรามาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกรกฎคะเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ การงานการเงินดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ต้องลากให้ผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ เสียก่อนถึงจะดีค่ะ จะเริ่มดีขึ้นก็เดือนมีนาคมนั่นแหละค่ะ แต่จะไปเห็นผลจริงๆนะคะ เลยเข้าไปเดือนเมษายนโน่นเลยล่ะค่ะ จะเจอฟ้าเปิดแล้วนะคะ ฟ้าจะนำทางได้แล้วค่ะ ก็ขอให้อดทนกันให้ได้ก็แล้วกันนะคะ เอาใจช่วยชาวกรกฎค่ะ จะบอกว่านะคะ หนักกว่านี้ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ ชาวกรกฎ อีกแค่อึดใจเดียวโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อดทนหน่อยนะคะ มีนาคมนี้จะรอดแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวกรกฎเอาใจช่วยนะคะ ขอให้ชาวกรกฎนะคะ ผ่านอุปสรรคปัญหานานาที่เผชิญอยู่นะคะ ขอให้การงานมีความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ คอยส่งเสริมคอยสนับสนุนเยอะๆเลยนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ขอให้มีความโชคดีกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกรกฎค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็เงียบหายไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าปิดแมสได้ก็ปิดเลยค่ะ เพราะว่าปลอดภัยจาก PM 2.5 นะคะ ไหนจะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เข้าฤดูร้อนฤดูหนาวสลับไปสลับมานะคะ ก็จะทำให้ไม่สบายได้นะคะ เป็นห่วงจริงค่ะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ